สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเลขเด่นสิบสองลัคนาราศีนะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ขอให้โชคดีเฮงปังรวยทุกๆคนนะครับ อ่ะเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ และขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้เปิดคอร์สสอนออนไลน์นะครับวิชาโหราศาสตร์ไทยฉบับสมบูรณ์นะครับรวมตั้งแต่เบื้องต้นไปจนถึงขั้นพยากรณ์ได้นะครับสไตล์ปังสิบทิศเรียนให้รู้ดูให้เป็นจัดไปเต็มระบบ รายละเอียดคอร์สครับเรียนทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงสอนสดแบบออนไลน์สัปดาห์ละครั้งผ่านโปรแกรม Google Meet นะครั้งละสามชั่วโมงดูวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดชีวิต และไฟล์การสอนเป็น พี ดี เอฟ นะครับส่งให้เรียนง่ายหลักสูตรแปดเดือนครับเริ่มวันอาทิตย์ที่เจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นะครับค่า ลงทะเบียน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอันนี้คือเรท หกเดือนนะแต่เรา เรียนกันแปดเดือนนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าตกเดือนละไม่ถึง สองพัน นะจ๊ะ สนใจสมัครกันได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดโหราเก้าหนึ่งห้านะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นนี้ได้เลยครับ วันเสาร์สิบหกสิงหานะครับเสาร์เป็นบริวารนะครับแรมเจ็ดค่ำเดือนเก้านะฮะแรมเจ็ดค่ำด้วยวันเสาร์ตรงกันเป๊ะนะ เจ็ด ดาวเสาร์เป็นบริวารห้าพฤหัสเป็นอายุแปดราหูเป็นเดชอ่า ศุกร์เลขหกเป็นสีนะครับอาทิตย์เลขหนึ่งเป็นมูละ จันทร์เป็นอุตสาหะ นะครับ อังคารเลขสามเป็นมนตรีและพุธเลขสี่เป็นกาลกินีนะจ๊ะทีนี้เรามาจับยาม ตามเวลาประสงค์นะครับ สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคือรางวัล สลากกินแบ่งก็จะออกในช่วงนี้ก็เป็นยามพระจันทร์ครับ ถือว่าดีนะประสบผลสำเร็จ นะครับฉะนั้น เราสามารถตั้งเลขสองเป็นเลขวิ่งได้นะครับอาจจะมาอีกแล้วนะ งวดก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราไปเช็คดู สิบหกกรกฎาเนี่ยเป็นไงสองหกกับสองสามสี่ เนี่ย อันนี้ยามภัยกระซิบนะ ล่างสิบหกกรกฎา ข้างล่างสองหก สองตัวใช่ไหมข้างบนสองสามสี่หรือสี่ สามสองสี่นะครับ เนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่ หนึ่งสิงหาที่ผ่านมา มีคนโชคดีนะ โทรมาบอกว่าได้รางวัลที่หนึ่ง ได้รางถูกรางวัลที่หนึ่งเลยจาก จากชุดเนี้ย เพราะรางวัลมันออกแปดหนึ่งหนึ่ง แปด ห้าสองนี่ คือเขาซื้อหกตัวเลยเรียงตามนี้เลยนะครับก็โทรมาบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจาก จากตารางนี้เลยนะอันนี้ก็ไม่ได้พูดเพื่อยกยอปอปั้นนะเล่าสู่กันฟัง นะเนี่ยแปดหนึ่งหนึ่งใช่ไหมแปดห้าสอง คือเขาเห็นเลขอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อเลขวนๆซ้ำๆอยู่ในตารางเนี้ย ก็ปรากฏว่าได้หกตัว นะแต่ได้ใบเดียวแต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแต่บางคนก็อย่างน้อยสามตัวท้ายก็น่าจะ โอเคนะจริงๆห้าศูนย์เนี่ยนะอยากจะให้เหมือนกันดูสิ เห็นไหมเออห้าศูนย์อยู่ด้วยกันเลยแต่ผมให้ไปเป็นรู้สึกจะให้เป็นสามตัวก็คือห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สอง มาไปออกข้างล่างห้าศูนย์แต่ข้างบนโอเคนะ แปดห้าสองแต่ผมมันไปเน้นสองแปด ใส่สองแปดไปเยอะเลยไม่ได้ใส่ห้าสองนะครับใส่แปดสองสองแปดไป แม่ก็น่าเสียดายผมไปเบิ้ล แปดสองแปด แปดแปดสองนั่นนะเพราะว่า ห้าไม่มันน่าจะไปอยู่กับเนี่ยห้าหนึ่งหรือห้าศูนย์หนึ่งอะไรอย่างนี้มากกว่านะก็เก็งผิดไปแต่ก็อย่างที่บอกเลขมันขึ้นมาแล้วอยู่ที่ว่าใครจะจับได้ อย่างเงี้ย เขาบอกเขาดูจากตารางเนี้ยแล้วเขาก็ไปซื้อเลขที่มันอยู่ในตารางเนี้ยแล้วก็ได้มาหนึ่งใบ แปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสอง โป๊ะเลยนะก็แสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ อ่าสิบหกสิงหายามพลายกระซิบทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับก็ไปย้อนดูได้นะครับคราวนี้ก็ เนี่ยมันก็สวยๆเยอะ นะแต่ก็ประมาณนี้เลขวิ่งก็คือเลขสองนะครับอย่าลืม ใช้ได้ นะสองเก้าไหม สองเก้าสี่ สองศูนย์สี่ว่ากันไปเก้าศูนย์สี่ก็มีโอกาสนะ ย้อนไปดูได้ที่ยามพลายกระซิบทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูสิบสองราศีมีเลขเด่นอะไรนะมีเลขเด่นอะไรบ้าง นะวิ่งสองวิ่งสี่นะดูดีนะ อันนี้คือรูปดวงจริงบนท้องฟ้าครับสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาสถิตราศีธนูณเวลา สิบหกนาฬิกา ก็ชัดๆแล้วครับเนี่ย ห้าเก้าหก ห้าหกเก้าหรือเก้าหกห้าอันนี้อย่างที่บอกนะไปเรียงกันให้เดงเรียงกันให้ชัวร์ นะ เรียงกันให้ชัวร์ก็แหมมีโอกาสเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ที่สวยๆเลยนะเนี่ยหกห้าเก้าเนี่ยมันชัดมากเลยเพราะว่ามันเล็ง มันเล็งตัวลัคนาเลยลัคนานี้ไม่ใช่ลัคนาที่เป็นราศีของใครนะหมายถึงเวลา พระอาทิตย์ขึ้นที่กรกฎคือหกโมงเช้า ใช่ไหม ใครที่เกิดวันที่สิบหกสิงหาและเกิดตอนเช้าเขาก็จะเป็นคนลัคนาราศีกรกฎ คือเป็นคนกรกฎเลย ใช่ไหม เกิดเช้าขึ้นมาหน่อย เจ็ดแปด โมงก็จะเป็นคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็ไล่ไปเนี่ยสี่ราศีคือเที่ยง ใครเกิดช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงเนี่ยก็จะเป็นคนลัคนาตุล สี่โมงเย็นนี่ก็มาอยู่ที่ธนูแล้ว นะครับ อ่ะฉะนั้นเนี่ยก็คือเวลาจับจับเวลาตามที่ เขาเรียกว่าพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็สี่โมงเย็นลัคนาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะชอบไม่ชอบ ห้าเก้าก็เด่นขึ้นมาเลยนะ มีโอกาสเช่นเดียวกัน อ่า ทีนี้ไปดูแต่ละราศีอันนี้คือภาพรวมสิบสองราศีจับคู่ตรงนี้ได้หมด ทีนี้ราศีใครราศีมัน บางดวงมันมันไม่ถูกกับดวงมันอยู่ในมุมอับ ใช่ไหมเราก็ต้องเอาตามดวงดาวที่ให้คุณกับเรา ไปกันที่ลัคนาราศีเมษครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในชุดที่ดีครับเก้าห้าหกก็ยังอยู่เห็นไหมเก้าห้าหก เพราะมันอยู่ในภพสหัสช้า ใช้ได้ดูดีแล้วผมบอกลัคนาราศีเมษนะ ตั้งแต่ปีหกแปดถึงปีหกเก้าเนี่ยคุณเน้นแปดไว้อย่าไปทิ้ง ทุกงวดตามไปทุกงวด เอาแปดไว้หน่อยส่วนแปดนั้นไปอยู่ใน เลขสำคัญในชีวิตคุณเช่นทะเบียนบ้านทะเบียนรถเลขบัตรเลขอะไรเลขที่เลขอะไรที่ เป็นส่วนตัวของคุณอ่ะ คุณตามเลขนั้นไปเยอะๆที่มีแปดนะ เพราะว่าราหูเนี่ยสถิตภพลาภะเต็มเลยครับ เต็มปีหกเก้า ฉะนั้นก็ชัดเจน แนะนำนะครับ ตามไป นะครับราหูเลขแปด เนี่ย แปดหกห้าก็ได้แปดหกเก้าก็ได้ นะ แปดหกสามก็ได้เนี่ยเรียงเรียงมาอันนี้เรียงแบบไม่ได้มีนัยยะอะไรนะแต่ถ้าใครชอบก็ จัดได้นะแปดหกเก้า แปดหกสาม หรือเก้าสองสามเนี่ย เนี่ยเรียงอ่ะแปดสองห้าจะมาอีกรอบแล้ว นะ นะแปดสองเก้าดีกว่า นะ ถือว่าสวยเลขสามก็ถือว่าสวยนะนะเป็นมนตรีทันทักษาแล้วก็เป็น ดาวเจ้าเรือนลัคนาของคุณเองอยู่ในภพอริ แต่เป็นอุดมเกณฑ์ชัดเจนและดูดี ลัคนาราศีเมษประมาณนี้ ขอให้โชคดีทุกท่านตัดเล่นเอาเองนะจ๊ะ ต่อไปลัคนาราศีพฤษภ อันนี้ชัดเจนมากเลยห้าหกเก้านี่อยู่ในเรือนการเงินเลยครับ อยู่ในกระเป๋าสตางค์คุณเลยนะคือภพกระดุมพระเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภพที่อยู่ของเงิน ตัวเงินจริงๆของคุณคือดาวพุธ มันเดินหน้าไปแล้วแต่ว่า เลขออกวันเสาร์ดาวพุธมันจะเป็นกาลกินี ไม่ค่อยสวย นะครับ อ่าแต่เนี่ย เก้าหกห้าเนี่ยอยู่ในเรือนการเงิน ก็ลองดู อาจจะตัดเล่นสองตัวหกห้าหกเก้าห้าหกห้าเก้าแล้วแต่นะแล้วแต่สะดวก ดาวจันทร์ก็สวยเลขวิ่งเพราะว่าจันทร์กุมลักษณ์และได้ตำแหน่งมหาอุด สองศูนย์ สองเจ็ด ใช้ได้นะเนี่ยสองศูนย์คือมันอยู่ด้วยกันอยู่กับมฤตยู นะครับ สองเจ็ด สองสี่ได้สองหนึ่งได้สองสามได้ เนี่ย พฤษภมันวิ่งสองได้เลยนะครับเพราะว่าดาวจันทร์เป็นอุดทับลัคนาเนี่ย สวยนะวิ่งยาวเลยตั้งแต่สองศูนย์ยันสองเก้าเลย นะเน้นตัวไหนก็ อ่าสองศูนย์ สองเจ็ด สองสี่ สองหนึ่ง นะครับ มันจะตรงกับยามพรายกระซิบที่ให้ไปอ่ะเพราะให้วิ่งสองอยู่นะครับ ถัดมามิถุนมิถุนก็ห้าหกเก้าครับไม่มีปัญหาครับทับลักเนี่ยห้าหกเก้า หกเก้าห้า สลับคู่กันให้ดีนะครับบางคนเล่น บางคนไม่ได้เล่น กลับโต๊ะเต็งอ่ะบางคนก็ ใส่เดี่ยวไปเลยหก หกหน้าใช่ไหมหกห้าเก้า ห้าหกเก้า เก้าห้าหก หกเก้าห้า เก้าหกห้าเนี่ยสลับหกสลับหกหน้า ก็ได้เต็มๆเหมือนกันถ้ามันโดนเข้ามาใช่ไหม ห้าสองสี่ก็สวยนะเนี่ยนี่ห้าสองสี่เนี่ยเรียงกันเลยห้าสองสี่ ดูดีครับแต่ก็อย่างที่บอกวิ่งสองก็ใช้ได้นะครับสองหนึ่งเห็นไหมหกหนึ่งสี่เนี่ยหกสี่เอียวสวยเลย นะเออมิถุนเล่นเล่นได้หลายหน้าครับเล่นได้หลายหน้าสวยเลย นะประมาณนี้แต่ถือว่าดวงดีครับดวงโชคดีใช้ได้ ดาวสุภเคราะห์กุมลักษณ์ดาวแห่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาด้วยฉะนั้นก็สวยเลย ถัดไปลัคนาราศีกรกฎ กรกฎแหมโทษทีห้าหกเก้าตกมรณะครับแต่หกยังมีโอกาส หกยังมีโอกาสนะอันอื่นไม่สวย สอง สองวิ่งสอง เพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยก็คือดาวประจำตัวของคุณและอยู่ในภพลาภะเป็นมหาอุด ลัคนาราศีกรกฎเป็นราศีที่ สิบหกสิงหาเนี่ย ดวงดีครับ ดวงดีเพราะว่าพระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลักษณ์ นะและพระจันทร์ก็คือดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะและยังได้มหาอุดอีก สองศูนย์ไปด้วยนะเผื่อนะ สองศูนย์ สองสาม สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก นะครับถ้าสองตัว สองสี่หนึ่งเนี่ย แถวเนี้ยได้ สองสามหกก็ได้สองสี่หกก็ได้ นะครับสองสามหกสองสี่หก สองหนึ่งสี่ สองสี่หนึ่ง หนึ่งหกสี่ก็เผื่อไว้ด้วย ถือว่าดวงดีกรกฎใช้ได้เลยแล้วก็มีโอกาสอย่าลืมศูนย์นะ มฤตยูเนี่ยเนี่ยสองศูนย์เนี่ยบางที เติมไปนิดนึงนะ เติมไปหน่อยนึงวิ่งสอง สองศูนย์ถึงสองเก้า แต่เติมสองศูนย์ นิดนิดนึงนะใส่น้ำปลาใส่น้ำจิ้มเข้าไปหน่อย ลัคนาราศีสิงห์ อ่าเก้าห้าหกอยู่ภพลาภะอันนี้จัดเต็ม จัดหนักจัดเต็ม พระจันทร์ก็รู้เห็นเป็นใจเพราะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ นะครับ ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอลิเขา นะส่วนเก้าห้าหก เก้าหกห้าเนี่ยก็อยู่ภพลาภะอยู่แล้วชัดเจนและดูดี ดาวอังคารนะ มันอยู่ในเรือนการเงินแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรนะ ประมาทไม่ได้นะครับสามสองหกนะ เก้าห้าหกกับสามสองหกเนี่ยชอบแบบไหนตัดเล่นได้นะบางคนอาจจะชอบสามสองห้า สามสองเก้า เก้าสองหกได้หมดเลย เออเก้าสองหกก็สวย เก้าสองหก แล้วแต่นะแต่เน้นเน้นนี่ตรงกลางเนี่ย นะเลขสองนะดาวพระจันทร์เป็นอุด เป็นอุดมเกณฑ์ สองศูนย์ด้วยเผื่อนะ ลัคนาราศีกัน อันนี้ดาวพระจันทร์อ้าว ทำไมไม่มีเลขสอง ไม่ได้มันต้องมี นะเยอะไปนิดนึง <laughs> เยอะไปนิดนึงหนึ่งสี่ก็เข้าเก้าห้าหกเข้า สองเข้าโอ้ยดาวเยอะอ่ะ อ่ะเยอะไปหน่อยแต่ว่ามันได้ตำแหน่งสวยอังคารก็กุมลักษ์เห็นไหมเป็นมหาจักร อาทิตย์พุธก็อยู่ในเรือนลาภะ จันทร์ก็ตีโกน เนี่ย เก้าห้าหกก็อยู่ใน อยู่ในภพกรรมมาก็ดูดีอ่ะ ถ้าให้ตัดทิ้งอ่ะตัด ตัดห้ากับเก้าทิ้งก็ได้ นะอันนี้เข้าใจนะอันนี้เน้นตรงนี้สองหกเนี่ย สองหกสองสามสองสี่สองสามหกสองสี่หก นะสองหนึ่งหก สองหนึ่งสี่นี่เน้น คือถ้าเกิดมันเยอะเกินไปเนี่ย ผมว่าห้ากับเก้าอาจจะไม่มา ในดวงนะ อันเนี้ยสวย เนี่ยหนึ่งสี่เนี่ยสวยสามก็กุมลักสองก็ตีโกน อันเนี้ยมันถึงดวงมากกว่า เนี่ยโซนข้างล่างเนี่ยถึงดวงมากกว่าจับคู่เอาตามใจชอบเน้นเหมือนเดิมครับเลขวิ่งคือเลขสอง นะจ๊ะ เนี่ยมหาอุดอยู่ในภพสุภะ ตีโกนลัคนาเน้นสองศูนย์ สองสามถ้าสองตัวนะ สองสี่ สองหนึ่ง นะแล้วก็สามตัวก็เป็นสองหนึ่งสี่ สองหนึ่งหก สองสาม สองสามสี่ สองสามหก ลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าใครยังรู้สึกพิศวาสเก้าห้าก็ ก็ ก็ตามได้นะครับหนึ่งเก้าห้านี่ก็โอเคนะครับหรือจะเอาเก้าห้าหกชุดมหาชนก็ได้นะครับติดไม้ติดมือไว้ไม่เสียหายแต่ตรงเนี้ยมันถึงดวงมากกว่าโซนข้างล่างเนี่ยนะครับ ลัคนาราศีกันอ๋อลัคนาราศีตุลที่ไม่ให้เลขสองจริงๆก็ต้องให้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเลขวิ่งอ่ะมันอาจจะมาเพียงแต่ว่าดาวพระจันทร์เนี่ย คือมันตกมรณะไง ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะถ้าว่ากันตามหลักตามดวงอ่ะมันไม่สวยหรอก ถ้าว่ากันตามหลักเลยเนี่ยมันจันทร์มรณะ แต่ว่ามันมันเป็นเลขวิ่งแล้วติดสอยห้อยตามเข้าไปก็อาจจะ มีโชคบ้างนะครับ ที่สวยในดวงก็ชัดเจนห้าเก้าหก นะครับ แล้วก็ แปด แปดหก แปดห้า แปดเก้าเนี่ยแปดห้าเก้า แปดห้าหกก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ สองศูนย์ สองหนึ่งอย่างเงี้ยได้นะครับเพียงแต่ว่าพระจันทร์ตกมรณะอันนี้ก็ต้องบอกว่า มันมันไม่ถึงดวงอ่ะ นะแต่ว่าเราคำนวณมาว่าเฮ้ย คนส่วนใหญ่มันจะได้จากเลขสอง มันดีมันดีในภาพรวม ฉะนั้นก็ติดไม้ติดมือไว้นะครับ สองแปดหก สองเก้าหก เก้าสองหกอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ สำหรับลัคนาราศีตุลก็แหมใช้ได้ครับดูดี พิจิก นะ โอ้พิจิกสองชัดเลยสองศูนย์ชัดเลย แล้วหลังๆนี่ทำไม หลังๆนี่ทำไมหน้า ผมว่าแก้แล้วนะแต่มันแหลกหรือไงไม่รู้มันเด้งออกมาอ่ะ สองศูนย์สวยมากเลยเล็งลัคนานะครับ อ่าดาวอังคารอยู่ภพลาภะสองสามได้ครับตีโกนด้วยนะครับ แปดหก นะแปดหก สองแปดหกสองสามหก แล้วก็ ดวงอื่นไม่สวยละก็เลยต้องเอาดาวดาวเสาร์เข้ามานะฮะต้องเอาดาวเสาร์เข้ามาช่วยนะครับอาจจะเป็นเจ็ดแปดก็ได้นะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเผื่อไว้นิดนึง แต่ที่สวยๆเลยคือสองสามหก สองแปดหก นะครับตัดเล่นสองตัวเพิ่มสองศูนย์เข้ามาสองสามเข้ามานะสองแปด นะสองหกไม่ค่อยเด่นแต่สองแปดเด่นกว่านะครับลองดูลัคนาราศีพิจิกก็ดวงดีครับนะพระจันทร์เล็งลักเป็นมหาอุด เนี่ย เผื่อสองศูนย์ด้วยนะเนี่ยมาชัดๆเลยเนี่ยตรงตัวเลยเนี่ย นะครับสองศูนย์ สองสาม สองหก สองแปด สองสามหก สองแปดหกนะจ๊ะ ลัคนาธนู อ่าตรงๆเลยครับห้าเก้าหกเล็งมาเนี่ยเป๊ะๆเลย นะ ห้าเก้าหกเล็งลัคนาสวยๆ นะครับ แล้วก็พระจันทร์ นะพระจันทร์ก็เป็นมหาอุดดูดี นะครับอังคารนะอังคารก็เป็นมหาจักร นั้นเน้นไปที่ห้าเก้าหก ห้าเก้าหก เก้าสองหก นะครับสองสามหก ธนูนี่ก็เหมือนเดิมครับติดสอยห้อยตามเข้าไปมีลุ้น นะครับก็ชุดใหญ่อยู่ในชุดใหญ่อยู่แล้วเนี่ยห้าเก้าหกเล็งโพะเลยพวกมิถุนพวกสิงห์พวกธนูพวกอะไรเงี้ย มัน ห้าเก้าหกมันชัดมันเล็งมันถึงดวงนะครับก็ห้าเก้าหก นะสองเก้าหก สองสามหกนะอย่างเงี้ยชุดนี้ง่ายๆครับลัคนาธนูขอให้โชคดี มังกรโอ้ยดาวจันทร์อยู่ในเรือนมหาอุดแล้วก็อยู่ในภพปุตตะภพแห่งการเสี่ยงโชค <laughs> นะ ดาวลาภะเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนสุภะ สองสามหกจ้า นะสองสามหกหรือสองสามสองแปดหกนะสองสามหกสองแปดหก หรือถ้าจะฉีก สองสามแปดได้ สองสามแปด สองสามแปดแล้วก็เผื่อเจ็ดแปดแปดเจ็ดไว้ห้อยติ่งลงมานิดนึงนะครับเพราะมันอยู่ในตำแหน่งที่ตอนนี้มันใกล้กันแล้ว วันที่ยี่สิบสามดาวเสาร์จะชนราหูแล้วฉะนั้นวันอันนี้สิบหกสิงหาใช่ไหมโอ้มันปิ่มแล้วมันอยู่ใกล้กันแล้วนะเจ็ดแปดมีโอกาสเหมือนกันนะครับสำหรับลัคนามังกรแล้วมันมันเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินซะด้วยสินะก็สวยเลยแหละ อ่ะถือว่าโอเคก็ชุดใหญ่ชุดมาชุด เนี่ยสองสามหก สองแปดหกนะครับ สองตัวก็สองตั้งแต่สองศูนย์ถึงสองเก้าได้หมดเลยเน้นสองศูนย์ สองสาม สองแปด นะจ๊ะ กุ้ม กุมจันทร์เป็นสี่ก็สวยมหาอุดก็ชุดมหาชนครับห้าเก้าหก นะครับ แล้วก็ กุมเหมือนเมษครับยังไงก็ต้องตามเลขแปดไปตลอดสองปีเนี่ย นะตามมันไปทุกงวดนะสองแปดหก สองเก้าหก นะครับสองห้าแปด สองแปดห้าเอาสองแปดห้าก่อน <laughs> นะ เนี่ยลองดูแต่ดวงดีดวงใช้ได้นะเนี่ยหนึ่งสี่สามเลยเนี่ยไม่ค่อยสวยนะตกอลิตกมรณะ นะครับที่เหลือได้หมดเลยเนี่ยชุดนี้ทั้งชุด เนี่ยโซนนี้ทั้งโซนเนี่ย เห็นไหม ห้าเก้าหก สองเก้าหก สองแปด เนี่ยชุดนี้ทั้งชุดนะครับลองดู ต่อไปลัคนาราศีสุดท้ายลัคนาราศีมีนนะครับ ก็เก้าห้าหกชัดเจนอยู่ในภพพันธุด้วย ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เลยครับอัมพุอุดมเกณฑ์อัมพุองค์เกณฑ์เลย อัมพุพลจุ่งแจ้งศรีสถาน จันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อยอีกพฤหัสพิพัฒน์พานเพิ่มพูนผลนาเห็นไหม เก้าห้าหกอย่าไปต้องไม่ต้องคิดมากหกเก้าห้า เก้าห้าหกชุดนี้ดาวพระจันทร์โยกหน้าดวงชะตา ก็วิ่งไป สองสี่หก สองห้าหก จริงๆเลขสามก็ดูดีนะสวยนะ แต่มันเล็งกับดาวเสาร์ที่ทับอยู่อ่ะมันแหมมันจะทำลายล้างกันเกินไปนะครับก็พยายามเอาเลขสุภเคราะห์ไปแล้วกันสองสี่ห้าหกเนี่ยนะครับแล้วก็เติมเก้าเข้าไป นะครับ สองศูนย์อย่าไปทิ้งนะสองศูนย์ นะครับสองศูนย์ จริงๆสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ได้หมดเลยสองห้า สองหกนะยาวเลยนะ แล้วก็เผื่อหนักๆเน้นๆก็ ผมว่าสองศูนย์ สองศูนย์กับ สองหนึ่ง สวยนะครับ ส่วนสามตัวก็ เนี่ยเก้าห้าหก เก้าห้าหกกับสอง สองห้าหก สองสี่หกได้ ลัคนาราศีมีนก็ถือว่าอ่ะดวงดีครับใช้ได้เลย ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับอ่าไม่ทันตรงไหนก็ย้อนกลับไปแล้วก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้แล้วก็แล้วก็ เอาที่มันถูกใจที่มันถูกดวง คือคัดที่ถูกดวงมาแล้วแต่จะถูกใจหรือไม่แล้วแต่ท่านพิจารณาฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพลย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ เลขเด่น สิบสอง ลัคนาราศี งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้เฮงปังรวยทุกคน ใครสนใจเรียนวิชาโหราศาสตร์นะ รวมทั้งการคำนวณตัวเลขอะไรแบบนี้ สอนให้หมดอยู่ในคอร์สนะครับ ก็มาลงสมัครได้ที่ ไลน์ แอด คิว อาร์ Code นะครับ ไลน์ แอด แอด โหราเก้าหนึ่งห้า ครับ คลิปนี้เฮงปังรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ